นี้นะครับนายช่างจนก็จะพามาตรวจสอบนะครับ มาตรวจเช็คแอปที่เป็นอันตรายแล้วก็มา ตามหานะครับว่ามีแอปไหนที่เป็นอันตรายอยู่ในมือถือของเราหรือไม่นะครับ เช็คยังไงนะครับ วิธีแรกนะครับที่นายช่างจนจะแนะนำนะครับ เป็นวิธีการตรวจสอบนะครับ หรือสแกนหาแอปที่เป็นอันตรายหรือไม่ นะครับ มันมีอยู่ในมือถือเราหรือเปล่านะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนไปหาตรงนี้นะครับ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปที่ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวสแกนอยู่ นะครับ เราก็ทำการกดสแกนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ในหัวข้อนะครับ ในหัวข้อความปลอดภัยของแอป ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย สำคัญนะครับสำคัญนะครับ ว่าความปลอดภัยของแอปเนี่ยมันมีติ๊กถูก ที่เป็นสีเขียวแบบนี้หรือไม่นะครับ ถ้ามีติ๊กถูกที่เป็นสีเขียวแบบนี้ก็แสดงว่า ปลอดภัยนะครับ หรือเราจะเข้าไปสแกนใน Play Store ก็ได้นะครับ ใน Play Store เป็น Play Protect นะครับ Play Store กดเข้าไปแล้วก็ กดที่โลโก้ของเรามุมบนขวา นะครับ มาที่คำว่า Play Protect ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็กดสแกน แบบนี้ก็ได้นะครับ มันเข้ามาสแกนแอปในตัวเครื่องเป็นประจำนะครับ ทุกวันนี้มิจฉาชีพยิ่งเยอะนะครับ สแกนบ่อยๆ ยิ่งดีเลยนะครับ จะได้ตรวจเช็คบ่อยๆนะครับ เผื่อว่าเจอเราก็จะได้ นะครับทำการแก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ เมื่อเจอแอปที่เป็นอันตรายทำยังไงนะครับ ปิดเน็ตนะครับ เปิดโหมดเครื่องบินทันทีแล้วทำการไปลบแอปนั้นออกนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า ไปที่แอปหรือจัดการแอป แล้วค้นหาแอปนั้น แล้วลบแอปนั้นออกนะครับ ก่อนลบแอปล้าง cache ไปด้วยนะครับ ล้าง cache แล้วลบแอปออก นั่นเองนะครับ ไม่พบแอปที่เป็นอันตรายนะครับ ต่อมานะครับ อีกวิธีหนึ่งคือตามหาแอปที่เป็นอันตรายที่ทำงาน บนพื้นหลังของเรานะครับ เราจะตรวจสอบได้อย่างไรนะครับ ก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่คำว่า การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์นะครับ กดเข้าไป แล้วกดที่คำว่าแบตเตอรี่นะครับ กดที่คำว่าแบตเตอรี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมากดที่คำว่าดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองนะครับเลื่อนดูว่ามีแอปไหนนะครับที่เราสงสัยหรือไม่นะครับแอปไหนที่เราไม่ได้ใช้แต่มัน ทำงานอยู่บนพื้นหลังของเราตลอดเวลานะครับแอบกินแบตของเราอยู่ตลอดเวลานั่นคือแอปกำลังใช้งานอยู่ บนพื้นหลังนั่นเองเราไม่ได้ใช้มันก็ทำงาน นั่นเองนะครับเราก็เลื่อนดูว่าแอปไหนที่เราไม่รู้จักหรือแอปไหนที่เราคิดว่ามันเป็นอันตรายนะครับหรือเรามีข้อสงสัยนะครับก็ให้ทำการลบแอปนั้นออกนะครับโดยไปที่การตั้งค่าไปที่จัดการแอปนะครับแล้วก็มองหาแอปนั้นนะครับล้างแคชแล้วก็ถอนการติดตั้งแอปนั้นออกไป นั่นเองนะครับก็จะทำให้นะครับมือถือของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับการ ที่มิจฉาชีพจะแฮกมือถือเรานะครับ ก็มีได้หลาย สาเหตุมากนะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพ อัปเดตนะครับอัปเดตการแฮ็กได้ เนียนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เหยื่อตายใจมากยิ่งขึ้นนะครับยังไงเพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ตรวจเช็คก็ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับสวัสดีครับ